สีสันและลวดลายอันงดงามบนแจกันเซรามิก ความประณีตของเครื่องปั้นดินเผา คือฝีมือช่างจากศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ โรงฝึกงานเครื่องปั้นดินเผาในพระบรมราชินูปถัมภ์อันเป็นสถานที่ฝึกอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ให้สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้
ทำงานตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ก่อนที่ที่จะมาทำงานตรงนี้ก็ทำงานศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ทำผ้าคลุม ก็เลยรายได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ ได้ได้โอกาสมาทำงานตรงนี้ ก็เลยดีใจมากค่ะ ก็มีโอกาสเขาเปิดโอกาสให้เข้าเฝ้า เขียนแจกันถวาย แล้วก็ได้รับพระรางวัลพระราชทาน สมเด็จนารได้คุยแล้วก็มองแล้วก็ยิ้มเวลารับรางวัล
ศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ โรงฝึกงานเครื่องปั้นดินเผาในพระบรมราชินูปถัมภ์ตั้งอยู่ภายในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาส ทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับ ก็จะทรงเข้าเยี่ยมภายในโรงฝึกเสมอ
ท่านมาเข้าเฝ้าที่ตรงนี้ก็ได้คุยกำลังเขียนอยู่เขาถามว่าเออเขียนได้กี่วันแล้วนี่ใบใบนี้สวยแล้วเขียนปลาอะไร ความรู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็ได้ทำงานตัวนี้แล้วก็สมเด็จก็ชอบไม่ชอบภาคใต้แล้วก็เป็นห่วงคนใต้ไม่ทอดทิ้ง